โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราก็อยู่ใน Free Fire Free Fire อีกแล้วทุกคนก็ นะครับผมวันนี้พี่มี อ่าเพชรอยู่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบหก เพชรนะครับผมก็วันนี้ก็ได้เวลานะครับผมที่เราจะมา ละลายเพชรอีกแล้วครับผมพี่น้องประชาชนนะ ก็วันนี้นะผมมีชุดเก่าที่กลับมาใหม่นะครับผมก็ซึ่งเป็นอ่ากระต่ายหมายฟันนะครับผมโอเคก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะครับทุกคนครับผมโอเคงั้นไปไปดูเลยดีกว่าครับผม ไปโอเคครับผมก็วันนี้นะผมพี่มีเว็บดีๆมาให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมพี่อยู่ในเว็บ Freeone-Zone นะครับผมเป็นเว็บสุ่มแล้วก็อ่าสุ่ม ไอ ดี แล้วก็เป็นเว็บสุ่มเพชรนะครับผมก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่น้องนะครับผมคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปพี่นะครับผมเราก็จะอยู่หน้าสมัครใช่ไหมทุกคนโอเคนะผมก็วิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็สมัครง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องนะผมใส่ ไอ ดี ข้างบนนะผมก็ข้างล่างนะผมให้ใส่เป็น password นะครับผมก็คือ password กับ re password ให้เหมือนกันนะผมสองอันนี้นะครับผมแค่นี้ก็กดสมัครไปเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เข้าเว็บมาเลยนะผมโอเคครับผมก็มาดูวิธีการเติมเงินนะผมตอนนี้นะครับก็เข้าไปที่ด้านบนเลยครับผมก็ตอนนี้มีก็ตอนนี้นะผมมีเป็นเติมระบบอั่งเปาอย่างเดียวนะครับผมก็มาดูวิธีการเติมเลยดีกว่าครับผมวิธีการเติมก็นี่แล้วผมตามที่นี้เลยนะครับผมบอกนะครับผมแค่นี้ง่าย ๆนะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ของขวัญตรงนี้นะครับผมนี่เหมือนที่พี่เคยใส่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้พี่ก็เติมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่มีเครดิตอยู่ร้อยเครดิตนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาดูเกมอะไรมีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมก็จะมีเกมสุ่มท่าปักธงนะครับผมมีเกมชิ้นส่วนมีเกมเพชรนะครับผมสุ่มเพชรแล้วก็เป็นสุ่ม ไอ ดี ไม่มีเกลือด้วยนะครับผมก็ใครอยากเล่นไหนก็มาเล่นกันนะผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเพชรให้ดูกันนะครับผมวิธีการสุ่มเพชรก็กดเข้ามานะครับผมแล้วก็กด ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปนะครับผม ยู ไอ ดี ของเรานะฮะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมสุ่มครั้งแรกครับผมเราจะได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันทุกคน โอเคครับผมและเรียบร้อยครับผมเป็น ชิ้นส่วนนะครับผม เกลือไปครับผมก็คือเกลือแหละอืมแต่ว่าชิ้นส่วนนี้รู้สึกว่ามันจะเอามาแลกอะไรได้สักอย่างนะทุกคนนะ โอเคครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเคครับผมมาครับผมต่อกันเลยครับผมในวันนี้ฮะ ยังไงครับผม ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ็ดแค่เราได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะทุกคนนะครับผมสำหรับน้องคนไหนน้องๆคนไหนนะผมที่อยากจะมาสุ่มเว็บนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยละกันนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับผมก็ชุดกระต่ายหมายฟันนะผมก็จะมาแบบอ่าในตู้ อีโว นะครับผมก็เหมือนอย่างเคยนะผมหมกสุ่มหนึ่งครั้งนะผมก็อยู่ที่หกสิบเพชรนะผมสุ่มห้าครั้งสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะมีชุด The Phantom นะครับผมตู้สีม่วงนะครับผมสาม สามพินเขียวนะครับผมเจ็ดหิน อีโว นะครับแล้วก็นี่ชุดชุดผู้หญิงนะผมก็สูตรก็เท่นะทุกคน ชุดผู้หญิงก็เท่อยู่นะครับผมนี่ชุดผู้ชายก็เท่นะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหม โอเคแล้วก็ชุดสีส้มนี่นะครับผมก็จะเป็นสองหินนะไอ้สองพินเขียวนะผมห้าหิน อีโว นะครับอ่า ก็เท่อยู่นะแต่ว่าอืมทำไม สีอันนี้มันพี่ดูมันเท่กว่าวะทุกคน เออ ก็อันนี้นะผมหนึ่งพินเขียวสามหิน อีโว นี่ครับผมซึ่งก็เท่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับผมเป็นชุด Rabbit นี่ครับผมโอเค ก็ตอนนี้พี่มีศูนย์พินเขียวแล้วก็แปดหิน อีโว นะครับผมก็มาดูกันครับว่าพี่จะหมดไปสักเท่าไหร่นะครับผมหนึ่งพินเขียวนะครับผมจะหมดหรือเปล่าจะได้หรือเปล่านะครับผมพี่ตั้งงบไว้ หนึ่งพัน เพชรถ้าเกิดไม่ได้นะครับผมพินเขียวก็น่าจะพอแหละเพราะว่าไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมมาเรามาตั้งอะไรดีกว่าครับหนึ่งพินเขียวนะครับผม หนึ่งพัน เพชรจะพอหรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลยครับผมโอเคพี่จะกดเป็นครั้งละห้านะครับผมห้าครั้งนะครับผมก็คือไม่กดครั้งเดียวนะมันขาดทุนนะครับผมโอเคไป ยังไงทุกคนยังไงครับผมจังหวะนี้ ปึ้งโอเคครับผมมาฮะไม่ได้นะครับผมหนึ่งครั้งนะครับผมน่าจะกดได้สักสี่ครั้งนะครับผมโอเคงั้นไปต่อเลยครับผม ไปครับผมปึ้งปึ้งโอ้โหเลย มาครับ มามาโอ้โหหินมา โอ้โห นิดเดียวครับผมหินมาฮะ โอเคครับผมแล้วก็อีกสองครั้งนะครับผมมาดูนะพี่จะได้หรือเปล่านะผมอาจจะคลิปอาจจะสั้นนะครับผมเพราะว่า พี่ไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมมา มากันต่อเลยจังหวะนี้ อ่ะ ไปไป เลยครับผม อ่ะ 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 โอเคโคตรจะเกลือครับผมทุกคนนะ โอ้โห โคตรจะเกลือครับผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผม โอ้โห ไปทุกคนต่อกันเลยครับผมจังหวะนี้ ต้องมาแล้วปะ โอ้โห โอ้โห โอเคครับผมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมได้แต่หินนะครับผม โอเคสี่ครั้งนะครับผม สี่ครั้งครั้งละสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมยี่สิบโอ้โห กี่เพชรวะน่ะสี่ครั้งสองร้อยแปดร้อยแปดร้อยอ่ะอีกหนึ่งครั้งไปทุกคน อีกหนึ่งครั้งครับผมไม่ได้ก็เลิกนะครับผมพอนะครับ ปังโอ้โหเลย ได้ไหมได้ไหม โอเคเกลือครับผม โอเคก็สรุปแล้วนะครับผมพี่ก็ไม่ได้นะครับทุกคนนะ โอ้หมดไปเท่าไหร่เนี่ย ห้าครั้งนะครับผม กดไปห้าครั้งนะครับผมมาดูนะ ก็พี่หมดไปหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเพชรยังไม่ได้อะทุกคนโอ้โห โอ้โห เกลือครับผมเกลือจัดๆเลยฮะทุกวันนี้ มาอีกสักหน่อยไหมอีกสักรอบมาทุกคน อีกสักรอบมาทุกคน โอเค ไปฮะตอนนี้กดเดี๋ยวกดเลยนะครับผมกดเลยนะฮะ ปุ้งโอ้โหไม่ได้เลยโอเคเกลือเกลือจัดๆครับผมหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ยพี่หมดไปหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเพชรนะครับผมไม่ได้นะครับผมโอเคงั้นไม่เอาแล้วทุกคนไม่เอามันเกลือขนาดนี้นะครับผม ก็หมดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เพชรไม่ได้เลยเลยนะครับผมก็เกลือขนาดนี้นะครับผมไม่เอานะครับผมโอเคก็สำหรับน้องๆคนไหนนะผมที่มันจากที่น้องได้นะครับผมได้ แบบได้ได้ได้ง่ายกว่าพี่อ่ะเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมแต่ว่าพี่มันพันกว่าแล้วอ่ะไม่ได้อยากได้คลิปนี้ขนาดนี้นะครับผมก็ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งพี่ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน